ฮัลโหลทุกคน ມື້ນີ້ຈູລີຈະແນະນຳສິ່ງດີໆກ່ຽວກັບການລ້າງໜ້າຈັ່ງໃດໃຫ້ຜິວໜ້າມີຄວາມຂາວກະຈ່າງໃສ ที่สำคัญบ่ให้เกิดสิวและฝ้าเนาะ นั่นก็คือตัวนี้เลยทุกคน สบู่เบญจกาย ตัวนี้เนาะ เป็น Black Diamond Soap หรือว่าสบู่ก้อนเพชรสีดำ ซึ่งเป็นสบู่ชาโค ชาโคนี่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น บอกเลยว่าหอมแฮง บอกเลยก้อนนี้โคตรหอมเลย ด้านในแพ็กเกจก็จะมีแพ็กเกจแบบติดแบบนี้ให้เลย แล้วก็ก้อนหรูหราหมาเห่าเด้อทุกคนเด้อ มื้อนี้เดี๋ยวจะมาล้างหน้าให้ทุกคนได้เบิ่งนำกัน แล้วก็จะมีแบบนี่ถุงไว้ให้พร้อม เวลาเราจะล้างเนาะ นี่เลย แกะออกมาแบบนี้ แล้วเฮาก็ล้างหน้าเฮาได้ปกติ บอกเลยผิวขาวกระจ่างใสอย่างแน่นอน เดี๋ยวจูลี่จะล้างให้เบิ่งนะ ผิวใส สะอาดอย่างหมดจด เฮ็ดให้สิวหาย เป็นสิวเป็นฝ้า บอกเลย หมดเลยอย่างแน่นอน ໃຜສົນໃຈສັ່ງຊື້ທັກອິນບັອກມາໄດ້ເລີຍເດີ້ ຫຼືວ່າໃຜສົນໃຈຢາກເປັນຕົວແທນ ຕອນນີ້ຮັບຕົວແທນຈຳໜ່າຍສຳລັບ สบู่เบญจกาย ເດີ້ທຸກຄົນ ໃຜຢາກໄດ້ໄປໃຊ້ ຫຼືຢາກໄດ້ທົດລອງ ສາມາດຕິດຕໍ່ຈູລີ ຫຼືວ່າຄົນທີ່ໂພສຂາຍສະບູນີ້ໄດ້ເລີຍເດີ້ທຸກຄົນເດີ້ ສຳລັບຄລິບນີ້ຂອບໃຈ ບາຍບາຍເດີ້ທຸກຄົນ.